คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ ก็อยู่กับไฮโลไทยนะครับ 388 โกเหมือนเดิมนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีห้ามลอกแบบหรือทำตามเด็ดขาดนะ โอเคนะครับท่านผู้ชม
2 3 5
235 ลงต่ำเลยแล้วกันนะครับ น่าจะมี1นะไม้นี้นะ ต่ำเลยครับท่านผู้ชม ไม้แรก มาหรือเปล่าถ้าคูณอยู่ต่ำ 2 1 โอ้โห 5 4 2 11 ครับท่านผู้ชม
2 4 5
150 150 นะครับ ย้ำไป ต่ำจริงท่านผู้ชมแต่เบิ้ล
3 3 4
อยู่ต่ำไปอีกหนึ่งทีนะครับท่านผู้ชม 6อะไรอ่ะ โอ้โห 6 6 3
3 6 6
เกินไปแบบนี้ ย้ำเหมือนเดิม มาปะ โอ้โหเราเล่นต่ำทุกเปิดดูมันมาดิ
4
เกินไป
5 6
4 5 6เลยนะ <laughs> อ่ะแยกย้ายก่อนท่านผู้ชมฝากไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ